สวัสดีทุกท่าน ผมคือ Deathmanhotmake นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Killing Floor ซึ่งอยู่อยู่เราอยู่ในเราอยู่ในแดนกับ Mountain Pass เออเลเวลก็คือ hard
เน่าตั้งแต่เปิดเลย
เออเฮีย ก็โอ้โหเราพูดคำหยาบไม่ได้นะครับ โอเค โอเคไอสัตว์ <laughs> ก็ เอ่อแนะนำตัวกันนะครับพวกผมก็คือ Deathmanhotmake นะครับอ่าส่วนเอ่อคนนี้ก็คือเดลตัน คนที่สองก็คืออ่าคุณเดฟเบเกอร์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันฮะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วจะเป็นคลิป คลิป
สุดท้าย
คลิปต่อๆไปนะฮะ ไม่มีสุดท้ายนะครับ โอเคครับ มุกแม่งมึงแป๊กมากครับ โอเค เรากดกันเลยครับ
คุณรู้ไหมครับว่าเราถ่ายกันมากี่เทคแล้ว
เออ อ๋อเหรอเออช่างหัวแม่งครับ กูก็ตกไอ้สัส <laughs> ก็เถอะ
เดี๋ยวนี้
ไม่ไม่กด
ไอ้ไอ้ ไอ้ดอเบเกอร์
โอ้ยละปืนท่าน
อะไรอะไรปืนลั่นปืนลงปืนลั่นเลยโอ้อย่าอย่าอย่า
ปั้นลื่น กระตุกหน่อยๆหรือไม่กระตุกเพื่อน
เออไม่มีกระตุกแล้ว
บอกแล้วแมปสร้างเองอ่ะมันทำให้กระตุก
เอาไปกิน
เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลย
อย่าแย่งครับอย่าแย่งอย่าแย่งครับ
เรื่องของกู
กรุณาอย่าแย่งครับ
เรื่องของกู
ตอนนี้
เอาไปเลยเอาไป
นี่คือการรวมตัวของเหล่าผู้กล้า
เอาไปเอาไปได้
ที่มีการบ้านแต่ไม่ทำกัน
เลย เออผัวพ่อมึงอะครับ
เอาไปกิน
โอ้โหมึงใช้ hunting ได้แบบสุดยอดมากเพื่อน แม้แต่ตัวเดียวมึงยังยิงเลย
รอ ขอสักเรื่องไม่ได้
โอ้ยโดนจับ ไม่ตายดอก
รู้สึกรู้สึกแดดแด damage ของ Sharpshooter มันเบาๆลงว่ะ ไอ้เป้าเดี๋ยวก็ตายหรอกโอ้
ยิงกากอ่ะ
เออเออกูกาก ไอ้เก่งไอ้ ไอ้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 เยี่ยวนาน
ใครใครไม่ใช่กูอย่ามั่ว
เยี่ยวนาน เยี่ยวไปชั่วโมง
ใครไม่เยอะชั่วโมง
เยี่ยวไปชั่วโมง เอาไปเลยเอาไป
เปิดแล้วครับ
หึ
ลืมไปไม่มีคอมมานโด
ตึกตรงนี้ว่างมอนว่ะ
อะไรคือว่างมอนวะ
มอนไม่มีให้ยิง
เอ่ออืมอืมอมอมอมมันอยู่ข้างบนน่ะเรากำลังโดน berserker ไล่ไล่แดกตังค์ ตังค์เราตังค์พวกเราน้อยเหลือเกิน
เพื่อน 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 อบอะไรเหนื่อยที่สุด
หกอะไรอ่ะ
ผมป้าดิ
ไม่ใช่อบขนมไม่ใช่อบเค้ก แต่อบที่เหนื่อยที่สุดก็คืออบประกับหน้าสาเตอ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 
พ่อมึงสอนให้เล่นเหรอเพื่อน
มึงไม่ต้องพูดคำหยาบวะเฮ้ย
เออทำไมอ่ะ
เฮ้ย ดูยาโซมาใช่ไหม
ถูกต้อง
ผมป้าเนี่ย ผมที่มุกแบบนี้เนี่ย
อืม
ตัวเลยดูยาโซมาใช่ไหมนายห้าห้าห้าเนี่ย
ต้องแล้วครับผม
อืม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  ตึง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 
เฮ้ยเราไม่เจตนาจะโฆษณานะเนี่ย
สปอนเซอร์ของเราครับเบียร์โซครับขออ้างชื่อหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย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 เล่นอะไรอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โซนิกโบครับพูดไม่จบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เบียร์โซโซนิกโบครับ
มันไม่ทันแล้วเพื่อน มันช้าไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยบ้าเอ้ยกะหรี่มาข้างหลัง
กระถี่มาข้างหลัง แม่งเปล่า
ไม่ใช่สัตว์
เออเอามอนหายไปไหนหมดวะเนี่ยแล้วมึงเล่นทำไมมาสี่เวฟอะไอสัตว์
อ้าวเฮ้ยกดผิด
โอ้โหสี่เวฟ
ไอเด็กเกรียน ก็ว่าทำไมแม่ง ทำไมตังกูเยอะจังวะ
ตายเหรอโรบินสี่เวฟอะ
กูก็นั่งงงไอ้ทำไมตังกูมีเป็นพันเลยวะ โอ้ยไอหัวห้องเอ้ย
หัวแม่งมึน
กดผิดกดผิด
เอาแล้วว่าสี่เวฟจบแล้วกัน
เออรอดยากนะเว้ยสี่เวฟผมบอกไว้ก่อน
โถอยู่ที่ใจ
โอ้ใจมึงอะ
มันพลาดทางเทคนิคเว้ย
อยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจ
เราเป็นไทยให้ว่าทีมเรานี่สุดยอด
มันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ ลีลาและทรงผม และขนลูกตูด
มันอยู่ที่ลีลาและขนตูด
เออ อยู่ที่ลีลาและขนตูด
อุ้ยอะไร
อยู่ที่ลีลาและขนตูด <laughs> คิดได้ไงวะ ขนตูดมึงงอนนะ
ไม่รู้หรอก ไปโดดรอบที่สองแล้วคาวเลอร์อ่ะอืมดูการเคลื่อนไหวหมดแล้ว
I need ammo.
มาชูปิชู
ว่าเสียงปืนมันมันใกล้เข้าเรื่อย
โอ้โหเล่น sharpshooter แล้วกลับมาเป็นคนเดิมแล้วกู
ๆเอ๊ะ
Need ammo.
ผมเล่นไปอยู่อาชีพเดียวแล้วครับทั้งชีวิต
คุณด้วยแหละ คุณก็ดอเบเกอร์นะระวังให้ดีนะข้างหลังคุณ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกจริง เหมือนเรากำลังล่าสัตว์อยู่เลยนะเนี่ย ตัวอะไรวะ
กดกดฟันไงวะอ๋อกดฟันนี้ไง
โอ๊ยโหแม่งวิ่งข้างแล้วก็โดนสไลด์มา
เราลองของกันไหมเว็บต่อไปเรา Hell on Earth กัน
อะไรนะ
คุณได้ยินไม่ผิดหรอกครับ
กล้าลองแล้วก็กล้าให้ครับ
มา
จะทำอะไรนะ
จัดไปเลยครับ Hell on Earth
Hell on Earth โอ้ยรอบนี้ให้รอดก่อนเฮ้ยจริง
รอดรอดอยู่แล้ว
ไม่รอดหรอก
ก็ไม่แน่
ไม่รอดหรอกมึงอะ
ก็ไม่แน่
เอาล่ะได้เวลาวิ่งแข่งแล้ว
แต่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  วิอุ้ยโดนไฟแต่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 
ตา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 
อะไรของมันวะ เออตึ๊ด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  เฮ้ยไอชิบหายแฟดแฟดพามาแล้วขอตั้งหน่อย
มีอยู่ศูนย์บาทอะเอาเอา
เฮ้ย เอ็ม เก้าเก้า ไม่ได้วะ
บอกแล้วสี่เวฟจะตังค์ที่ไหน
เอาไปเอาไปเอาไป อยู่แค่เนี้ย
กูยอม
เก้าเก้ายังไม่ได้เลยโยนไปหมดนั่นแหละ
กูมีได้แล้วนี่ไง
ได้แล้วได้กี่นัดถามจริง
แปดครับ โอ้ยคุณเว็บนี้มัน
เฮ้ยไปหาไปหาถนนหาถนนเลยหาถนนเลย
เวฟนี้ก็มาสองตัวเพื่อน
หาถนนทำไมล่ะครับหากระสุนก่อนชิบหายลง
นายไปก่อนเลย
ลงวันเว ลงวันเวแล้วลงวันเว ลง
แล้วเดี๋ยวล่อไปให้
ลงไป ผมหากระสุนก่อนนะ วันเววันเววันเวเฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน โอ้โหกระสุนคือสิ่งที่จำเป็น
โอ้เพื่อนตามเราเพียบเลยเพื่อน
ไอห่าให้กระสุนสไนหนึ่งนัด มึงงกไปไหนวะ
กระสุนละร้อยห้าสิบอ่ะร้อย
สองร้อย
โอ้ย
จะไปไหน
เฮ้ยจัดกัน
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ เราต้องช่วยเลยแล้ว
เฮ้ยอาร์ตูเตอร์อยู่ตรงนี้มันอันตรายนะบอกไว้ก่อน
ต้องช่วยเลยแล้ว รู้แล้วแหละ แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันมันก็จะไปไม่รอด
โอ้ยโอ้ย
กระสุนกระสุนกระสุน
ระวังหลังให้
เร็วเร็วช่วยดูด้วย
เออสแกนมาจัดการให้ไม่ต้องไปเปลืองกระสุนกับมันหรอก
ช่วยดูด้วย ช่วยดูด้วยกระสุนมีสิบนัดแล้วสิบเอ็ดนัดสิบสองนัดแล้วเยี่ยมมาก
เฮ้ย บ้าเฮ้ยคาวเลอร์แม่งโดดเข้ามาทำเสียหลักเลย เฮ้ยอะไรวะ
ช่วยยิงเขาเลยให้
ขอบใจมากเลย
จริงไม่มีหน่วย support เรา support แทนแล้วกัน เฮ้ย
เออเดลตันไปไหนแล้วเนี่ย
เพื่อนเอ้ยถนนเพียบเลยเพื่อนเอ้ย
เรารู้นายเก่งสายสายบุกถนนเดี่ยว
ยิงเอ้ยไอตัวอุ้ยโอ้โห ช่วยทีช่วยทีช่วยที ช่วยที
ไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย target down อย่าไปยืนแถวตรงป่ามากมันทำให้มองศัตรูยาก โอ้ยเลื่อยมาอีกแล้วเยอะจุงเบย
จัดการไปเลย
โรเจอร์แดด
สะดุ้ง
เพื่อนเอ้ยเรื่อยมาฝั่งเราอ่ะ
ไหวเปล่า
ไม่น่าว่ะปืนไม่พร้อม
เออเดี๋ยวเราไปช่วยเปาก่อนนะ อยู่ไหน ยิงผู้สัญญาณดิ
ยิงขึ้นมาดิ
ไม่มี
ยิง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 ขึ้นมาได้ปะ โอเคเจอแล้ว
ตรงไหน เฮ้ยตัวอะไรยิงวะ
เดี๋ยวเราจะจนมุมแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหนยิงปืนขึ้นฟ้าหน่อย
นายอยู่ตรงไหนอะปั๊มน้ำมันหรือว่าตรงไหน นายบอกมาดิ
ร้านอ่ะร้านอ่ะร้านกลางถนนเลยอ่ะ
ร้านใกล้ถนน
โอเคเราจะช่วยนายเอง
อย่าไปยิงไอ้เรื่อยนะเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าไปฟันเข้า
แบบพาวน่าจะมา
จะถึงอุโมงค์แล้วจะถึงอุโมงค์แล้ว
โอ้ยบ้าเอ้ย
ได้ยินเสียงอะ
ทันไหมเนี่ย
เนียนมาอีกแล้ว
เก็บไปเรื่อยไว้ล่ะระวังด้วยตอนนี้มีปืนอะไรหรือบ้างเนี่ยมี hunting เปล่า
ไม่มี hunting
เดี๋ยวเอาตังค์ให้ปาเอ้ยโหต้องเก็บตังค์ไว้ซื้อกระสุนก่อน ต่อไปมัน มันจะมากี่ตัววะน่ะ
มาแล้วมาแล้วพระเอกมาช่วยแล้วครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเตรียมไปร้านเลย
ฮะ
เตรียมไปร้าน เตรียมไปร้านเร็วเตรียมเตรียมไปร้านเตรียมไปร้าน
ร้อย
มันอยู่บนหัวกูเนี่ย นั่นไง เตรียมไปร้านเร็วเตรียมไปร้าน เสียงมันคุ้นว่ะมันได้ยินเสียงเลื่อย เลื่อยอยู่ไหนวะเลื่อยอยู่ทางกู
สไนไปเลยมันเงียบ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
สองร้อยห้าสิบหายไป
โน่เฮ้ยเลื่อยอยู่บนหัวกู
มันมันไปยืนบนหัวกันได้ไงวะ
ไม่ใช่อยู่อยู่ตรงกลางเขาอะ
อ๋อ กูว่างงแม่งมาอยู่บนหัวมึงได้ไงวะ
ใช่เหรอวะ
มันอาจจะอยู่บนหัวมึงก็ได้ลองมองดูดิ
เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่อะ
เออกูเจอละ
ไหนวะ
เจอละ เดี๋ยวกูจัดการเองพวกมึงวิ่งไปร้านเลย
ลง
สงสัยเขาตาถั่ว
แม่ฟันโดนหัวยากชิบ จบ
แล้วแล้วแฟลตพาวก็โผล่มา
รอบต่อไปอะมาแน่
โอมจงเงยโอมจงเงย ย่า
มีตังคนละเคกว่าๆโอ้
ก็โอเคอยู่อะ
พอพอพอถูไถกับสแครได้อะ
สแกนไม่เท่าไหร่หรอก
เอาละเพื่อน เราต้อง
โอเค
ไอ้ชาร์ปไอ้ชาร์ปไอ้ชาร์ปจะเอาตังค์วะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยลืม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 เอามาที่เอามาที่
กระสุนต้องพร้อมนะ มึงไปซื้อเลยกูโยนตังค์ให้ เออโอเค
เอ่อโอเคมียี่สิบเอ็ดนัด
รวมตัวที่ถนน
ไป มันต้อง formation นี้แล้วล่ะต้องรวมตัว
อ่า
ได้เอเอหนึ่งสองมาแล้ว
ถ้าเจอแฟลช
เยี่ยมมาก
เอาไว้ระยะประชิดกับแฟลชพาวถ้าเกิดมันวิ่งมาต้องมาสองตัวพร้อมกันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มันก็ แน่นอนอยู่แล้ว มองข้างหลังอะ
เอางี้ เราบู๊ก่อน พอมันโกรธนายยิงหัวทันวะคิดว่า
เออ ทัน
เอาครับผม
ทันไหมวะ เดี๋ยวขอดูก่อน
หรือว่าถ้าไม่ทันแกก็ยิงก่อนเลยก็ได้
แฟดพาวแฟดพาวไม่เจอว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่บนรถก่อนมองไม่เห็น
ระยะไกลเข้าไประยะไกลเลยส่องระยะไกลดู
แฟดพาวไม่มีแฟดพาวไม่มีทางขวา
เฮ้ยแปลก
ขวามือไม่มีแฟดพาว
ปกติมันเริ่มมามันต้องออกมาเลยนะเนี่ย
ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย
เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง
ไม้สแคร
จัดการให้
แล้วอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
เออเดี๋ยวเราดูข้างบนให้
เฮ้ย
เนียนเนียนเนียนอู้อู้เนียน
มึงบอกเราแท้ๆ
แคสมาอีกฝั่งหนึ่งแคสมาอีกฝั่ง
เฮ้ยได้ยินเสียงไฟพาวแล้ว
ทำไมวะ
ย้ำได้ยินเสียงไฟพาวแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ได้ยินเสียง
จัดการสแครก่อนเร็วจัดการสแคร จัดการตัวรอบๆเร็ว
เฮ้ยระวังหลัง
จัดการตัวรอบๆเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยอย่าหยุดอย่าหยุดเดินไปเรื่อย นั่นไงเจอแฟดพาวอะ เออคือจัดการตัวรอบก่อน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเตรียมตัว
อย่าอย่าให้กระสุนโดนอย่าให้กระสุนโดนอย่าให้กระสุนโดน
snipe ยิง snipe ยิง snipe ยิงเลยแทงให้ โอ้ตายแล้ว
ถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว เอ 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 ใช้น้อยหน่อย เอ ใช้น้อยหน่อย
ปักแก
โอ้โหยิงแบบไม่คิดชีวิตเลย
อืม ร้อน แป๊บนึงแอปเปิลปุดปาก ต่อแล้วหกสิบหกละ ครับเชอรี่ไปแค่คันเดียวเองต่อแล้วหกสิบหก
ชาร์จกระสุนเหลือสิบเก้านัด
ต่อไปก็บอสนะเพื่อน
เฮ้ยเชี่ย
จะว่าไปสี่เวฟก็สบายเหมือนกันนะ ตังค์ก็ได้เยอะ เฮ้ยตัวยิงปืน เฮ้ยแม่งก็ยิงตัวจังเลย อะไรเหรอ ไม่น่ามาตัวเดียวนะ หรือว่าคิดมาก
มัน ถ้าตัวเดียวมันก็แปลกนะ
เออ
สี่เวฟเปล่า
เฮ้ยเวฟต่อไปบอสละ ตอนเราเล่นคนเดียวยังมาสองกันนะเว้ยเวฟสี่อะ แล้วนี่เล่นต้องสามคน หรือวันนี้ดวงจะเข้าข้างเราวะ
เจอสแคกหนึ่งตัว สแคกสแคก ใช้พกก็พอมั้ง พวกพวกไอเนี่ย พวกลูกจอกอะ แต่เออแต่พกพกมันไม่เหมือนเรานี่หว่า
สามสิบตัวแล้ว
ต่อต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยต่อพวกเขาเรื่อย
ไซเลนแม่งเยอะมากเลย ทำเอาเหงื่อตกเพราะไซเลนได้เลยนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยมีปัญหา
เดี๋ยวขึ้นไปหากระสุนกัน
เฮ้ยเจอแฟดพาวแล้ว
อยู่ไหน
จงฮอตก
อยู่ไหน โอ้โหมันอยู่ไกลไปเปล่าวะล่อมาดิ
เฮ้ยแหลกว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยโดนตบเลยแหลกทีเดียว
ไหนวะล่อมาดิ ล่อมาล่อมา
โอ้เพื่อน เราคงต้อง
ได้ยินเสียงด้วยอ่ะ
ล่อมาล่อมา
กำลังล่ออยู่เราต้องล่อแบบไม่ให้มันโกรธด้วยแหละเรื่องเรื่อง
อย่ายิงตัวข้างหลังยิงตัวข้างหลัง
เรียบร้อยเขา
ตัวข้างหลังจัดไป
จันทาลงไปแล้ว
จัดตัวข้างหลังจัดตัวข้างหลัง
โอ้ยยิงติด
เราจะกลายตัวปืนข้างหลังเอง มันเป็นไล่ยิงเราอย่างเดียวเลยวะ ฆ่าแม่งหมดจบไปร้านเลย
กลับบ้านเลยกลับบ้าน กลับบ้าน
โอ้ง่ายกว่าที่คิด
เฮ้ยเรื่อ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 ย
พอเรื่อย เลยครับผม
เรื่อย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 
ต่อไปใครจะเป็นไฟวะหรือว่าจะเล่นอาชีพเดิม
เฮ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ย ไม่ตาย
ยิงเปลืองกระสุนมากอะ
พอละ โอ้โหมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนจะให้ยิงแบบโป๊ะๆทีเดียว แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันแหละ เอา
เราอุตส่าห์ไว้ใจนาย
ไฟอัพ
อยู่ดีก็ตาย
ไฟอัพ จะได้ยิงเราติด
เอาไง
เรา berserk แหละ เขารู้สึกปืนเลื่อยยิงแล้วบอสมันจะลงไปนั่งเร็ว
งั้นเราไปในนี่แล้วกัน
ไปเจอตรงปั๊มน้ำมันนะเพื่อน
บอสมีประมาณสามพันมั้ย เพื่อนอะ โอเค
เจอตรงไหนเจอตรงไหนเจอตรงไหน
ปั๊มน้ำมันมาทันปะ ถ้าไม่ทันก็วิ่งไปพร้อมกันเลยปลอดภัยกว่า
ไหน ขึ้นเขาเหรออ่าเอาสักทางดิปั๊มน้ำมันได้ไหม
ปั๊มน้ำมัน วิ่งไปพร้อมกัน แคสอยู่ปะเนี่ย
ข้างหลังเรานี่เอง
อยู่ด้านหลังเลยนี่
หลังเรานี่หว่า ทั้งหมด กำลังพลหลบหลังรถเป็นที่กำบัง เดี๋ยวเราไปดูเองเราวิ่งเร็ว Waterfly โอ้
<laughs> แล้วก็โดนอีกสามคน สองคนก็โดน
Center clear
ระวังไว้ เซนเตอร์เคลียร์ไอ้คำว่าเคลียร์มันล่องหนอยู่นะ เราไม่ได้มี night vision หรือ sonar goggle นะเว้ย
เอา เดี๋ยวกูเปรียบคอมมานโดเลย แปลกว่ะ
อยู่ดีโผล่มาข้างหลังไอ้เปา ดึม
แปลกมาก เฮ้ย
เจอปะ
เฮ้ยบ้าเอ้ยมันดักมาวอเตอร์ไฟแล้วอุ้ยหลบมันอุ้ยบ้าเอ้ยอุ้ยบ้าเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหน้าแก ใช่เหรอวะ
เมื่อกี้ยิงทีเดียวนั่งเลยเนี่ย
เฮ้ยมันไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันปกติมา
มันฮิวตัวเองแล้ว วอเตอร์ไฟแล้ว
ไหนวะ
อุ้ยหลบทัน
เดี๋ยวฟันไปดิ
อย่าอยู่อย่าอยู่มันหลบแถวต้นป่าเดี๋ยวมันจะยิงเราเอาหนีมา
กลายเป็นคนป่าแล้วบอสกู
มันหลบในป่าหลบในป่าแล้วซุ่มยิงเราอยู่อย่าไปเลยดีกว่าอันตราย
เขาเรียกมาว่าอะไรวะลืมละ
เพเชียนวะ
เออไม่รู้อะ
เฮ้ย อาร์ พี จี ด้านหลัง ตรงรถสีแดงเล็งเลย นั่นไงเจอเป้าหมายแล้ว วอเตอร์ไฟแล้วลบ โอ้ยไม่น่าไปบวกกับมันเลยไม่มีที่กำบังด้วย ทนายสนับสนุนหน่อย
ช่วยอยู่ โอ้โหย ยายาถอยออกมาเกาะน้อยแล้ว
ตามมันไปอย่าให้มันเพิ่มเลือดได้
อยู่ตัวเอง
โอ้ยในถ้ำเพียบเลย
ถอยออกมาแล้วถอยออกมา
เฮ้ยจบแล้ว
ถอยออกมาเร็วฮิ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 ว
มันจะตายแล้ว
อุ้ยเชี่ย ปืนลั่น ฮิวดิฮิวฮิว
เสียงอะไรวะ ว่าจะตายซะแล้วไม่มีเกาะแล้วทำไงดี
ก็ ก็ต้องอดทนนะ ก็ต้องเติมเติมเติมกระสุนแล้วเพราะต้องอย่าง
ถ้ามันหายตัวต้องวิ่งไล่มันเว้ยวิ่งไล่ไปไม่งั้นมันจะเพิ่มเลือดตัวเองทำให้ตายยากขึ้น เฮ้ยอยู่ตรงรถคันสีแดงอ่ะสไนยิงหัวเลย
ไหน
เฮ้ยวอเตอร์ไฟมาแล้วหลบ
อยู่ข้างหลัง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 
เอ้ยแม่นมาก
อุ้ย
เออ
เฮ้ยเจ๋งกว่าน้ำมนต์เยอะเลยจริง
กลางหัวเลยนี่
รอสักทีไว้
เฮ้ยจบ hard แล้วโอ้โหเป็นไงล่ะไม่ธรรมดา
โอ้ย
แค่สี่เวฟนะเนี่ย ไอ้ยาใช่เชย